แม่ควรไปตรวจหลังคลอดไหมคะอ่าคุณแม่เบียร์นะคะ แล้วก็คุณแม่ทุกคนรวมถึงคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ แม่โบพูดเลยนะคะ เนื่องจากว่าแม่โบเองอะค่ะเป็นบุคลากรที่ดูแลในเรื่องของผู้หญิงที่เป็นมะเร็งปากมดลูก และดูแลรับผิดชอบเรื่องของการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะเนาะและในแต่ละปีอะค่ะ คือแม่โบก็คือเจอนี่นะคุณแม่หลังคลอดเราเนี่ยแหละนะคะ เจอว่าเป็นมะเร็งปากมดลูก เยอะเหมือนกัน อันนี้ต้องพูดเลยนะคะเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า <coughs> เอามดลูกเรานะคะ มันมีการใช้งานเนาะแล้วก็คือในระหว่างที่เราตั้งครรภ์นะคะเราไม่สามารถที่จะตรวจได้ว่าเอ๊ะมันมีก้อนมันมีถุงมันมีซีสอะไรหรือเปล่า <coughs> หรือว่ามันมีเนื้องอกอะไรหรือเปล่า ทีนี้ตอนที่เราท้องมันไปบดบังอาการเหล่านี้ มันก็เลยทำให้เราไม่เห็นนะคะ ทีนี้พอหลังจากที่เราคลอดลูกออกมาแล้วแม่โบบอกเลย แนะนำสำคัญจำเป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ ต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ หรือว่าไปตรวจหลังคลอดทุกคน ถ้าเธอไม่ตรวจนะคะเนาะก็คือตามนั้นเลยนะคะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็คือตามนั้นเลยเพราะดิฉันบอกเธอแล้ว <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นคือแนะนำให้ไปตรวจทุกคนนะคะเนาะนะคะนมแม่มีถึงกี่เดือนคะนมแม่นะคะ เอาออกเท่าไหร่สร้างมาเท่านั้นนะคะเอ่อบางคนอาจจะไม่รู้นะคะ คือแม่โบเองอะค่ะตอนนี้ลูกชายแม่โบหกปีแปดเดือน แม่โบยังให้นมแม่อยู่นะคะณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้นะคะ ที่แม่โบมาไลฟ์อยู่เนี่ยค่ะเนาะแล้วก็ลูกชายแม่โบค่ะ ยังกินนมแม่อยู่นะคะ แม่โบเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มานะคะ ตอนนี้หกปีแปดเดือนหกปีแปดเดือนนะคะเนาะคือเป็นคนที่คลั่งนมแม่มาก ถ้าพูดเรื่องนมแม่เนี่ยจะค่อนข้างแบบว่ามีอรรถรสนะคะ เพราะว่าคือเป็นคนที่คลั่งนมแม่ว่างั้นเถอะเนาะก็เลยแบบว่าจะจะพูดได้เยอะ เพราะฉะนั้นนมแม่นะคะ มีได้ถ้าตราบใดที่เอาออกนมแม่จะเหมือนน้ำลาย ถ้าน้ำลายเราถุยถุยถุยออกน้ำลายไม่มีการหยุดสร้างเนาะน้ำลายจะสร้าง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 ต่อมานะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเอานมออกนะคะ นมแม่ก็จะสร้างต่อมาเรื่อยๆ เราอะค่ะ คืออยากให้เด็กไทยได้กินนมแม่ให้ได้ยาวนานตราบนานเท่านานนะคะเนาะ คุณพิมพ์บอกว่าแม่โบคะตอนนี้น้องได้สามเดือนค่ะ ดื่มนมผงสลับกับนมแม่ มีปัญหาที่เจอคือน้องติดนมแม่แล้วก็ติดเต้ามาก บางทีน้ำนมน้อยหรือบางครั้งแทบไม่มีเลยค่ะ เราเลยชงนมให้น้องค่ะ แต่น้องไม่ดื่มเลย ทีนี้อยากจะถามแม่โบว่าเราสามารถชงนมไม่ตรงสัดส่วนของอายุน้องได้ไหมคะ เพราะเหลือทิ้งทุกครั้งเลย อย่างเช่น น้องตอนนี้สามเดือนต้องใส่นมสี่ช้อนน้ำสี่ออน แต่เราจะชงแค่สองออนน้ำสองออนได้หรือเปล่าคะอ่ะโอเค ก็โอเคนะคะ ละเอียดดีคุณแม่พิมพ์นะคะ คุณแม่พิมพ์แม่โบแนะนำแบบนี้สามเดือน ดื่มนมผงสลับนมแม่ ปัญหาที่เจอน้องติดนมแม่แล้วก็ติดเต้ามาก แม่โบอยากจะบอกว่าแม่รู้ไหม ว่าตัวแม่โบเองอ่ะอิจฉาแม่มาก เพราะว่าแม่โบเองอ่ะสามารถที่จะให้ลูกกินเต้าได้แค่หนึ่งเดือน เพราะว่าด้วยภารกิจนะคะ ที่เราอ่ะจะต้องขึ้นเวรแม่โบต้องทำงานเช้าบ่ายดึกเช้าบ่ายดึกเนาะแล้วก็คนเลี้ยงคือเป็นคุณยายอายุหกสิบปี แกไม่สะดวกในการที่จะบอกว่าจะมาต้องให้เราบอกว่าทั้งเต้าทั้งขวดทั้งเต้าทั้งขวดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่โบก็เลยตัดจบนะคะ ก็เลยเป็นแม่นักปั๊มไปเลยนะคะ ตั้งแต่ลูกอายุประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ตัวเองก็กลับไปทำงานอะไรแบบนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือ ถ้าลูกกินเต้ามันวิเศษมากๆแล้วคุณแม่แม่โบต้องพูดเลยถ้าลูกกินเต้ามันคือวิเศษมากๆประหยัดไม่เหนื่อยนะคะเนาะประหยัดไม่เหนื่อยปลอดภัยที่สุดนะคะเนาะส่วนปัญหาที่คุณแม่เจอคือติดเต้าจริงๆอะค่ะเขาไม่ได้อยากติดเต้าหรอกแม่แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะอาจจะเอ่อฝึกเขาให้เป็นแบบนั้นเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะดูดอยากจะดูดและคืออีกอย่างคือเต้าอุ่นมีเสียงชีพจรหัวใจแล้วเขาชอบโมเมนต์แบบนั้นเด็กอะเขาชอบอะไรแบบนั้นนึกออกไหมเขาชอบแบบสายสัมพันธ์ห้วงเวลาที่เขาได้อยู่กับแม่นะคะมันเป็นอะไรที่ตาแม่มองไม่เห็นหรอกแต่ว่าตามทฤษฎีคือแบบมันลึกซึ้งมากๆอันนี้ต้องพูดเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือบางทีน้ำนมน้อยหรือแทบไม่มี คุณแม่ทราบได้อย่างไรว่าตัวเองน้ำนมน้อยหรือแทบไม่มีนะคะถ้าคุณแม่ค่ะบอกว่าน้ำนมน้อยหรือแทบไม่มีสิ่งที่คุณแม่นะคะจะต้องแก้ก็คือเอาลูกดูดเต้าให้ถี่เพิ่มมากขึ้นลูกสามเดือนสามารถกินได้ทุกสองทุกสามชั่วโมงได้เลยทุกสองทุกสามชั่วโมงได้เลยดูดบ่อยครั้งละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือสามารถนานได้ถึงสามสิบนาทีนะคะเนาะยิ่งลูกดูดน้ำนมยิ่งสร้างลูกดูดน้ำนมยิ่งสร้างลูกดูดน้ำนมยิ่งสร้างนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือมันค่อนข้างขัดกับการที่ว่าติดเต้าแต่น้ำนมน้อยน่าจะไม่ได้ติดเต้ามั้งเออหรือว่าคุณแม่เอาลูกดูดเต้าแต่ดูดเต้าแบบ แบบแบบไม่มีประสิทธิภาพหมายถึงว่าดูดเต้าแต่ว่าให้ดูดเล่นๆไม่ได้ให้ดูดแบบว่าจริงจังนะเพราะฉะนั้นคือเราสามารถให้ลูกค่ะเขาดูดนะคะแบบกินแบบจริงจังนั่นก็คือดูดใช้ระยะเวลาในการดูดเนี่ยประมาณสักสิบห้าถึงเอ่อถึงยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีแล้วแต่เพราะเด็กบางคนก็ยี่สิบนาทีก็อิ่มอะไรแบบเนี้ยให้ลูกดูดตลอดดูดเสร็จนะคะก็จับเรอแล้วก็วางลงนอนนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าให้แม่โบแนะนำก็คือแนะนำว่าให้คุณแม่มากู้มามาเนี่ยเอาลูกดูดเต้าจะดีกว่าเพราะบอกเลยหลายๆคนอิจฉาแม่พูดเลยนะคะการที่ลูกดูดเต้านั่นคือสวรรค์ที่สุดแล้ว ส่วนนมชงคือก็อย่างที่บอกอะค่ะคือต่อให้แม่โบพูดอะไรต่างๆนานานะคะแต่ว่าเหตุผลการตัดสินใจของคุณแม่คือมาทางนี้นะคะก็คือก็คือแล้วแต่แม่แม่โบไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราเป็นเพียงแค่ผู้ให้คำแนะนำการตัดสินใจหรือว่าชีวิตเป็นของเอ่อของคนไข้นะคะคนไข้ก็คือเลือกเอยคุณแม่ก็คือสามารถที่จะเลือกตัดสินใจได้เองเลยนะคะเนาะอืมทีนี้ย้อนกลับมาที่นมผงจริงๆอ่ะต้องพูดก่อนเลยว่าทำไมนมผงถึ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 งเขียนมาแบบนั้นจริงๆก็เป็นกลยุทธ์ของเขาเพราะว่าการที่เขาเขียนมาโอเวอร์แบบนั้นหนึ่งจะทำให้เรารู้สึกว่าคำนวณยากพอคำนวณยากแล้วก็ชงๆไปเลยตามนั้นแหละตามนั้นแหละนะคะแล้วก็สองก็คือชงเยอะพอชงเยอะก็หมดเร็วพอหมดเร็วก็ไปซื้อนะคะก็ก็มาได้ตามธุรกิจที่ที่เขาวางไว้นึกออกไหมคะเออมันก็มันก็ทำให้ธุรกิจขับเคลื่อนไปได้อะไรแบบนี้อันนี้คือในส่วนของตรงนั้นน่ะนะคะเนาะแต่ถามว่าเออถ้าคุณแม่จะกินนมชงก็ได้เช่นเดียวกันก็คือชงตามความต้องการของลูกไม่จำเป็นว่าจะต้องชงตามข้างขวดอย่างที่คุณแม่เขียนมาก็คือตามนั้นเลยถ้าสมมติว่าคุณแม่จะเสริมก็คือเสริมทำนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแม่เสริมแม่โบบอกเลยนมแม่จะน้อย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 และน้อยลงไปเรื่อยๆซึ่งไม่ได้แก้ปัญหายิ่งทำให้ปัญหาเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือแม่โบแนะนำให้คุณแม่เข้าใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นและแต่การตัดสินใจของคุณแม่นะคะแม่โบตอบให้แล้วนะคะ